มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ สองร้อยเจ็ด ร่องรอยในที่เกิดเหตุ เมืองกุ้ยหัว ความจริงเป็นเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง เพียงชั่วข้ามคืนกลายเป็นสถานที่ที่มีชื่อที่สุด ฟ้าพอรุ่งสาง ปรากฏกลดเหินบินและประกายกระบี่นับไม่ถ้วนเหินร่อนมาถึง บนพื้นหินเขียว ปรากฏเงาร่างนับไม่ถ้วนเคลื่อนไหวไม่หยุดหย่อน ไม่ทราบมีผู้คนมากน้อยเท่าใดทำการค้นหา กรมสถิตธรรมเริ่มสืบคดี สั่งห้ามไม่ให้ชาวบ้านจากไป ตึกน้อยที่กลายเป็นซากปรักหักพัง ถูกกำหนดเป็นเขตหวงห้าม ไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ ศิษย์สำนักศูนย์กลางเฝ้าอยู่รอบซากปรักหักพัง ดวงตาทอแววโกรธแค้นและปวดร้าว สายตาที่จ้องมองมายังซากปรักหักพังยังทอแววเคลือบแคลงสงสัย ศิษย์พี่ใหญ่ไฉนตายแล้ว นี่เป็นไปได้ยังไง ชายชราผอมซูบผู้หนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่ที่อยู่ห่างจากซากปรักหักพังหลายสิบวา สีหน้าปั้นยากถึงที่สุด ตลอดทั้งร่างแผ่ซ่านกลิ่นอายเย็นเยียบออกมา เขาเป็นผู้อาวุโสสำนักศูนย์กลาง นามเยิ่นเชียนจู มีความสำเร็จถึงขั้นสูงล้ำ ไม่ว่าผู้ใดก็คาดคำนวณออกว่าการตายของลั่วไหวหนันส่งผลกระทบกระเทือนต่อสำนักศูนย์กลางถึงเพียงไหน ทั้งคาดคำนวณความรู้สึกของเยิ่นเชียนจูได้ในตอนนี้ ทั้งหมดอย่าว่าแต่คิดกล่าวปลอบโยน กระทั่งมองดูยังไม่กล้ามองดู เยิ่นเชียนจูพลันหันหน้าหาอาทิตย์อุทัย กล่าวว่า มาแล้ว ขุนนางที่อยู่ข้างกายเขางงงันวูบ จากนั้นรีบรุดไปรับหน้า ขุนนางผู้นี้เป็นผู้บัญชาการกรมสถิตธรรมนามจางอี้อ้าย เป็นบุคคลสำคัญของราชสำนัก พอทราบข่าวร้ายก็รีบรุดมาทั้งยามราตรี เช่นเดียวกับผู้บัญชาการกรมสถิตธรรมรุ่นต่างๆ เขาก็ถือกำเนิดจากสำนักศูนย์กลาง ใต้แสงอาทิตย์อุทัยของทิศตะวันออก ปรากฏเกี้ยวสีเขียวคันหนึ่งเหินร่อนลงมา จางอี้อ้ายไม่ทราบว่าคนในเกี้ยวเป็นใคร เพียงครุ่นคิด เมื่อเกิดเรื่องใหญ่ถึงเพียงนี้ หรือว่าผู้มาเป็นเจ้าสำนักศูนย์กลางสองสามีภรรยา เยี่ยนเชียนจูความจริงมีศักดิ์ฐานะสูงส่ง แต่ยังให้ความเคารพต่อเกี้ยวสีเขียวคันนั้น กล่าวว่า ผู้อาวุโสลำบากมากแล้ว ลมอรุณโชยพัดผ่านม่านสีเขียวของเกี้ยว ภายในเกี้ยวบังเกิดซุ้มเสียงอันอ่อนโยนเสียงหนึ่งดังลอดออกมา ขอให้สหายทางธรรมสำนักศูนย์กลางระงับความเศร้าโศก จากนั้นแสดงความจำนงว่า นางต้องการตรวจสอบดู เยิ่นเชียนจูชักนำเกี้ยวสีเขียวมาถึงกองซากปรักหักพัง จากนั้นศิษย์ในสำนักล่าถอยออกมาถึงท้องถนน จางอี้อ้ายกล่าวถามเบาๆว่า ศิษย์พี่ ท่านนี้คือ เยิ่นเชียนจูกล่าวว่า เป็นผู้อาวุโสสูงสุดของอารามจันวารี จางอี้อ้ายใจหายวูบ ครุ่นคิดว่า ผู้อาวุโสสูงสุดของอารามจันวารีมีศักดิ์ฐานะถึงเพียงไหน กลับรุดมายังเมืองกุ้ยหัวโดยเร็วถึงเพียงนี้ คาดว่าคงได้รับการไหว้วานจากเจ้าสำนักศูนย์กลางแล้ว สายตาของเขามองข้ามกำแพงตึกที่พังทลายลงมาครึ่งหนึ่ง จ้องจับที่เกี้ยวสีเขียวคันนั้น บังเกิดความหวังรำไร คนร้ายปกปิดกลิ่นอายอย่างมิดชิด กรมสถิตธรรมระดมเครื่องมือต่างๆ ยังค้นหาเบาะแสไม่พบ อารามจันวารีมีวิชาเชื่อมโยงคู่ สมควรพบเห็นอันใด เยิ่นเชียนจูถามว่า เมื่อคืนในเมืองไฉนเพิ่มผู้บำเพ็ญเพียรมากมายถึงเพียงนี้ จางอี้อ้ายได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชา จึงบอกเล่าเรื่องหอเลอค่าเปิดประมูลของมีค่าออกไป เยิ่นเชียนจูหน้าเคร่งเครียดลง กล่าวว่า เราจะไปหาคนเหล่านั้น จางอี้อ้ายลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า อื่นๆไม่มีปัญหา แต่ผู้ครองยอดเขาสุดปลายเทพของสำนักเขาเขียวอยู่ด้วย ขอศิษย์พี่อย่าได้วู่วามไป เยิ่นเชียนจูงงงันวูบ จึงกล่าว นางไฉนอยู่ที่นี่ เอ่ยถึงตอนนี้ เกี้ยวสีเขียวคันนั้นเคลื่อนออกจากซากปรักหักพัง จึงรีบรุดเข้าหาพร้อมกับจางอี้อ้าย มีร่องรอยของไฟปีศาจ ยังมีกลิ่นอายของพลังมารโลหิต สมควรเป็นฝีมือของสำนักนอกรีต แต่ยังมีเรื่องสองประการที่ไม่เข้าใจ คนในเกี้ยวกล่าวเสียงอ่อนโยน พอกล่าวถึงตอนท้าย สุ้มเสียงเบาลง แสดงว่าผู้อาวุโสสูงสุดของอารามจันวารีก็ขบคิดไม่เข้าใจ จางอี้อ้ายกับเยิ่นเชียนจู เงี่ยหูฟังไม่กลัวตกหล่นแม้สักคำเดียว มีสำนึกกระบี่อ่อนจางสายหนึ่งเป็นของสำนักเขาเขียว ยังมีสำนึกกระบี่อีกสายหนึ่งที่ไม่คุ้นเคย แต่มีความรู้สึกว่าเคยเห็นจากที่ใด จางอี้อ้ายพอฟัง รู้สึกว่าลมอรุณกลับกลายเป็นเย็นเยียบขึ้นมา คราก่อนจ้าวล่าเยี่ยถูกผู้อาวุโสสำนักศูนย์กลางลอบสังหาร ก่อเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต วันนี้ลั่วไหวหนังตายแล้ว เขาถือกำเนิดจากสำนักศูนย์กลาง แต่เป็นขุนนางบ้านเมือง ย่อมไม่ต้องการให้เหตุการณ์พัฒนาไปในทิศทางนี้ เยิ่นเชียนจูหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลง น้อมคำนับต่อเกี้ยวสีเขียว กล่าวว่า ขอบคุณผู้อาวุโส ภายในเกี้ยวบังเกิดเสียงถอนหายใจคำหนึ่ง จากนั้นเกี้ยวสีเขียวลอยขึ้น จนเลื่อนลับไปกับแสงอุทัย จางอี้อ้ายรีบหันกายมาขวางหน้าเจิ้นเชียนจูไว้ กล่าวว่า ศิษย์พี่โปรดเยือกเย็นไว้ เจิ้นเชียนจูแค่นเสียงอย่างเย็นชา โบกแขนเสื้อออก จางอี้อ้ายไม่กล้าขัดขวางได้แต่เปิดทางให้ ร่างของเจิ้นเชียนจูหายวับไปกับตา ชั่วระยะเวลาหายใจเข้าออกไม่กี่ครา เยิ่นเชียนจูปรากฏตัวขึ้นที่หน้าหอเลอค่า แหงนมองไปยังชั้นบน ตวาดว่า เจ้าล่าเยี่ยออกมา สุ้มเสียงคล้ายอสนีบาตยามแล้ง สั่นสะเทือนจนป้ายขวางของหอเลอค่าร่วงหล่นลงมา เถ้าแก่หอเลอค่าเพิ่งรุดมาตอนฟ้าสาง ฟังว่าภายในเมืองเกิดเหตุร้าย กำลังปวดเศียรเวียนเกล้า แต่แล้วมีคนมาก่อเรื่อง จึงรีบออกมาถึงข้างราวระเบียง มองไปยังชั้นล่าง พอเห็นเงาร่างของเยิ่นเชียนจูต้องหน้าแปรเปลี่ยนไป รีบคุกเข่าลง ผู้บำเพ็ญเพียรอื่นพอเห็นเหตุการณ์ก็คาดเดาศักดิ์ฐานะของชายชราผู้นี้ออก ล้วนมีสีหน้าแตกตื่นตระหนก แสดงความเคารพและหลบหน้าไป ทั้งมองดูชั้นบนสุดของหอ แว่วเสียงเปิดประตูห้อง จ้าวล่าเยี่ยเดินออกมาโดยมีกู้ชิงตามติดอยู่ด้านหลัง นางเดินถึงข้างราวระเบียง มองจากเบื้องสูงลงมายังผู้อาวุโสสำนักศูนย์กลางผู้นี้ เมื่อคืนยามจื่อ ท่านอยู่ที่ใด เย่นเชียนจูเพ่งตาถามจ้าวล่าเยี่ยอย่างเย็นชา เวลายามจื่อเป็นเวลาที่ศิษย์สำนักธารเหนือซึ่งเฝ้าอยู่หน้าตึกบอกกล่าว และเป็นเวลาเดียวกับที่เมืองกุ้ยหัวได้ยินเสียงระเบิดกึกก้อง ยิ่งเป็นเวลาที่โล่ไหวหนันถูกฆ่าตาย จ้าวล่าเยี่ยไม่ตอบคำ ท่านคิดขอความร่วมมือหรือกำลังสอบสวนผู้ต้องหา กู้ชิงเดินออกไปหนึ่งก้าว กล่าวว่า หากเป็นอย่างแรก พวกเราอาจจะประสานเสริม หากเป็นอย่างหลัง ท่านอาศัยอะไรสอบปากคำคน เย่นเชียนจูไม่แยแสสนใจเขา เพียงเพ่งตาถามจ้าวล่าเยี่ยว่า ในคนร้ายที่ฆ่าหลานศิษย์ลั่วเรา ทิ้งสำนึกกระบี่เขาเขียวเอาไว้ ท่านคิดอธิบายยังไง คำพูดพอกล่าว ผู้บำเพ็ญเพียรในบริเวณ และพ่อค้าหอเลอค่าล้วนสะท้านสะเทือน ครุ่นคิดว่า นี่เป็นเรื่องราวใด ท่านกับสำนักศูนย์กลางเรามีข้อบาดหมาง ประจวบกับปรากฏตัวในเมืองน้อยนี้ เราย่อมต้องมาสอบถามดู เย่นเชียนจูกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดออกมา ผู้บำเพ็ญเพียรที่เข้าร่วมประมูลคิดอธิบายว่าจ้าวล่าเยี่ยไฉนปรากฏตัวในที่นี้ แต่ภายใต้บารมีของผู้อาวุโสสำนักศูนย์กลาง กลับไม่สามารถเอ่ยปาก แว่วเสียงชายเสื้อปะทะลม ผู้บัญชาการกรมสถิตธรรมจางอี้อ้ายรีบรุดมา หยุดยืนอยู่ที่ด้านหลังเย่นเชียนจู กล่าวเบาๆอยู่หลายคำ เย่นเชียนจูหยีตาลง ซุบงำพลังเอาไว้ เมื่อคืนหอเลอค่าเปิดประมูลสิ่งของ มีอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นหญ้าซำเซ็ง ทั่วทั้งแวดวงบำเพ็ญเพียรต่างทราบว่า จ้าวล่าเยี่ยต้องการหญ้าซำเซ็งเพื่อรุดหน้าขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เข้าสู่ขอบเขตขั้นท่องไพรสน อย่างนั้นนางปรากฏตัวในที่นี้ย่อมเป็นเรื่องชอบด้วยเหตุผล สำนักเขาเขียวออกค้นหาหญ้าซำเซ็งระยะเวลาหนึ่งแล้ว ไม่ว่าเรื่องราวใดสมควรมีลำดับก่อนหลัง กู้ชิงกล่าวเสียงราบเรียบว่า ที่ผู้อาวุโสสมควรถามคือ เมื่อคืนศิษย์พี่ลั่วไหวหนันไฉนปรากฏตัวในเมืองนี้ไม่ใช่สอบถามจากพวกเรา คำพูดนี้มีเหตุผล แต่ก็ไม่มีเหตุผล เนื่องเพราะลั่วไหวหนันตายแล้ว ไม่สามารถตอบคำถามใดๆ อย่างนั้นสำนึกกระบี่เขาเขียวนั้นจะอธิบายยังไง เยิ่นเชียนจูแม้เก็บงำพลังไว้ แต่ยังซักถามจ้าวล่าเยี่ย สามารถเปิดฉากจู่โจมได้ทุกเมื่อ เขาเป็นผู้เข้มแข็งของสำนักศูนย์กลาง ไม่ว่าจ้าวล่าเยี่ยมีพรสวรรค์เพียงไหน มีแต่ตายสถานเดียว จ้าวล่าเยี่ยไม่ตอบคำถามนี้ ที่ตอบคำเป็นคลื่นกระบี่นับไม่ถ้วน ประกายกระบี่สิบกว่าสาย สาดส่องท้องฟ้าเมืองกุ้ยหัวจนสว่างไสว